เสียงเครื่องยนต์คำรามกึกก้องไปทั่วโลกอีกครั้ง การแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก MotoGP ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า กำลังขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือด และท่ามกลางเหล่านักบิดระดับโลก มีชื่อของ ก้อง สมเกียรติ จันทรา นักแข่งไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่ได้ลงชิงชัยในรุ่นสูงสุด ประทับอยู่บนหน้าประวัติศาสตร์อย่างน่าภาคภูมิใจ เขาไม่ใช่แค่นักแข่ง แต่คือตัวแทนของความฝัน ความหวัง และความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ ตลอดฤดูกาลนี้ เขาได้พิสูจน์หัวใจนักสู้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และหนึ่งในบททดสอบสำคัญเกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูกาลที่อาร์เจนตินา ซึ่งสะท้อนตัวตนของเขาได้อย่างชัดเจนที่สุด บัดนี้ เปลวไฟแห่งการต่อสู้ในใจของเขากำลังจะถูกจุดขึ้นอีกครั้ง ณสนามมาเลเซียนกรังปรี อะไรคือสิ่งที่ผลักดันให้นักสู้คนนี้ก้าวข้ามทุกขีดจำกัด และเราในฐานะกองเชียร์จะคาดหวังอะไรได้บ้างจากศึกครั้งต่อไปที่มาเลเซีย เพื่อที่จะเข้าใจจิตใจของนักสู้คนนี้อย่างถ่องแท้ เราต้องย้อนกลับไปดูหนึ่งในความท้าทายสุดหิน ที่เขาต้องเผชิญในสนามที่ สอง ของฤดูกาลที่อาร์เจนตินา ในศึก Gran Premio วาย พี เอฟ Energy de Argentina สองพันยี่สิบห้า ก้อง สมเกียรติ ต้องลงแข่งขันในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากเพิ่งหายจากอาการป่วยติดเชื้อทางเดินอาหาร แต่ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เขาก็ฟิตร่างกายกลับมาพร้อมลงสนาม การต่อสู้เริ่มต้นอย่างยากลำบากตั้งแต่รอบ qualify เมื่อเขาทำเวลาได้ หนึ่ง นาที สามสิบแปดจุดหนึ่งหกแปด นาที คว้า grid start อันดับที่ สิบเก้า ซึ่งหมายถึงการต้องออกตัวจากท้ายแถว แต่ในรอบ sprint race เขาก็ยังคงมุ่งมั่นต่อสู้จนสามารถจบการแข่งขันในอันดับที่ สิบเจ็ด ได้สำเร็จ การขยับอันดับขึ้นมาได้ถึง สอง ตำแหน่งในสนามที่สั้น และวุ่นวายอย่าง sprint race ทั้งที่สภาพร่างกายไม่เต็มร้อย และต้องออกตัวจากท้ายแถว ถือเป็นผลงานที่น่าชื่นชม และแสดงให้เห็นถึงทักษะการเอาตัวรอดในสนามแข่งระดับโลก แม้จะไม่มีคะแนนติดมือ แต่นี่คือการแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณนักสู้ที่ไม่เคยยอมจำนนต่ออุปสรรคใด ๆ การแข่งขันแบบ sprint race ที่เขาเพิ่งฝ่าฟันมานั้น มีความสำคัญอย่างไรต่อคะแนนสะสมและเกมการแข่งขันโดยรวม การทำความเข้าใจในมิติใหม่ของการแข่งขันนี้ จะทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น Sprint Race คือรูปแบบการแข่งขันที่ถูกเพิ่มขึ้นมา เพื่อสร้างสีสันและความตื่นเต้นเร้าใจให้กับ MotoGP มันไม่ใช่แค่การแข่งขันรอบพิเศษ แต่เป็นเกมวัดความเร็วที่ส่งผลโดยตรงต่อคะแนนสะสมชิงแชมป์โลก และเปลี่ยนกลยุทธ์ของทุกทีมไปโดยสิ้นเชิง กฎและรูปแบบของการแข่งขันนั้น ถูกออกแบบมาให้ดุเดือดและรวดเร็ว โดยมีรายละเอียดสำคัญดังนี้ ระยะทาง แข่งขันเพียงครึ่งหนึ่งของระยะทางจริงในรอบ main race เท่านั้น วันแข่งขันจัดขึ้นในช่วงบ่ายของวันเสาร์ เพิ่มความเข้มข้นให้กับสุดสัปดาห์แห่งความเร็ว การให้คะแนน ผู้ที่เข้าเส้นชัยใน เก้า อันดับแรกจะได้รับคะแนนสะสมทันที ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญในการเก็บแต้มเพิ่มนอกจากวันอาทิตย์ นี่คือเกมที่บีบให้นักแข่งและทีมงานต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่วันเสาร์ จะไม่มีเวลาให้แก้ตัวในวันอาทิตย์อีกต่อไป ทุกคะแนนมีค่าดังทองคำ การมีอยู่ของ Sprint Race ได้เพิ่มแรงกดดันให้นักแข่งต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่ตั้งแต่วันเสาร์ เพราะทุกคะแนนมีความหมายต่อการลุ้นแชมป์ในระยะยาว และเมื่อเข้าใจเกมรูปแบบใหม่นี้แล้ว เราก็จะยิ่งมองเห็นความท้าทายที่ก้อง สมเกียรติกำลังจะเผชิญในสนามต่อไปได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น และแล้วก็มาถึงการแข่งขันสนามที่ ยี่สิบ ของฤดูกาลศึกมาเลเซียนกรังปรีที่กำลังจะเปิดฉากขึ้น ณ สนามเซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศมาเลเซีย ซึ่งสำหรับนักบิดและแฟนกีฬาชาวไทยแล้ว สนามแห่งนี้มีความสำคัญมากกว่าแค่การแข่งขันธรรมดา สนามเซปัง เปรียบเสมือน home race แห่งที่สองของ ก้อง สมเกียรติ จันทรา ด้วยความที่เป็นสนามที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี ประกอบกับระยะทางที่ไม่ไกลจากประเทศไทยทำให้มีโอกาสสูงที่จะได้เห็นธงชาติไทยและเสียงเชียร์จากแฟนๆ ดังกระหึ่มขอบสนาม ความคุ้นเคยกับทุกโค้ง ทุกจุดเบรก และสภาพอากาศที่ร้อนชื้นของเซปัง คือความได้เปรียบมหาศาลที่อาจช่วยลดเวลาต่อรอบลงได้อย่างมีนัยสำคัญ นี่จึงเป็นโอกาสสำคัญที่เขาจะกลับมาสร้างผลงานเพื่อลุ้นเก็บแต้มเพิ่มเติมอีกครั้ง บนแทร็กที่คุ้นเคย ยิ่งไปกว่านั้น ในสุดสัปดาห์เดียวกันนี้เอง ยังมีนักบิดดาวรุ่งชาวไทยอีกคนคือ ก้องทัชกรบัวศรีจากทีม Honda Team Asia ที่จะลงแข่งขันในรุ่นโมโตทรีให้แฟน ๆ ได้ร่วมส่งใจเชียร์กันอีกด้วย ถือเป็นสุดสัปดาห์ที่น่าตื่นเต้นสำหรับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยอย่างแท้จริง จากบทพิสูจน์หัวใจนักสู้ที่อาร์เจนตินา สู่การเดินทางมายังสนามที่เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองที่มาเลเซีย เส้นทางของ ก้อง สมเกียรติ จันทราในฤดูกาลนี้ เต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เปลวไฟในใจของเขายังคงลุกโชน เป้าหมายในการแข่งขันครั้งนี้ชัดเจน นั่นคือการเดินหน้าล่าผลงาน ลุ้นเก็บแต้มเพิ่ม และคว้าแต้มอันล้ำค่ากลับมาฝากคนไทยให้ได้ คุณพร้อมหรือยังที่จะส่งเสียงเชียร์ให้ก้องไปทั่วสนามเซปัง มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ และเป็นพลังให้ฮีโร่ของเราคว้าแต้มกลับมาฝากคนไทยให้ได้